วันนี้เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสระน้ำสาธารณะพระราชทานบ้านหนองผำตำบลหนองฮะอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ทรงติดตามการดำเนินงานของกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนในอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ประกอบด้วยกลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านขอนแก่นตำบลหนองฮะที่ได้รับพระราชทานสระน้ำจำนวนสี่สิบสี่แห่งสำหรับทำนาหยอดและปลูกพืชหลังการทำนามีการใช้เครื่องอัดฟางพระราชทานเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการจ้างอัดฟางด้านปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดและไก่พันธุ์พระราชทานอาทิเป็ดไข่ไก่ประดู่หางดำเป็ดเทศและเลี้ยงโคกระบือพระราชทานเพื่อเป็นพ่อแม่พันธุ์ กลุ่มผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านหนองแคนตำบลหนองไผ่ล้อมที่ได้รับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่ได้รับผลกระทบจากพายุโนรูเมื่อช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนบ้านเกาะแก้วตำบลเกาะแก้วมีสมาชิกดำนาด้วยมือจำนวนสามสิบสามรายใช้รถดำนาจำนวนสิบสี่รายจึงได้ทดลองใช้รถดำนาพระราชทานส่งผลให้สมาชิกประหยัดเวลาในการทำนาและลดต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้น ในการนี้กลุ่มผลิตภัณฑ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานได้รายงานผลการดำเนินงานเรื่องการใช้น้ำจากสระน้ำพระราชทานและน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายลูกโคกระบือที่ได้จากแม่พันธุ์พระราชทานแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อพระราชทานแก่สมาชิกในกลุ่มต่อไป โอกาสนี้มีพระราชปฏิสันถานกับกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนพระราชทานกำลังใจในการผลิตพันธุ์ข้าวที่ดีมีคุณภาพ โครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนเกิดจากพระราชประสงค์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในการสำรองเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิไว้ในยามประเทศประสบภัยหรือภาวะฉุกเฉินไม่สามารถเพาะปลูกได้ ช่วยจัดหาแหล่งน้ำให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานด้วยการขุดบ่อปรับปรุงสระน้ำตามความเหมาะสมปัจจุบันจังหวัดสุรินทร์มีกลุ่มเกษตรกรเข้าร่วมโครงการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานจำนวนสิบกลุ่มในพื้นที่หกอำเภอได้แก่อำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอจอมพระอำเภอศรีขอรภูมิอำเภอชุมพลบุรีอำเภอสำโรงทาบและอำเภอสังขะ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบแปด นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการดำเนินงานศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์ตำบลสำโรงทาบอำเภอสำโรงทาบ สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์นำเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมที่สำรองไว้ไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยแล้งและอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดมหาสารคามจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดยโสธรและจังหวัดศรีสะเกษเพื่อนำไปเพาะปลูกในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายพระราชทานกากเมล็ดชาน้ำมันให้แก่สมาชิกผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิหนึ่งร้อยห้าพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนเพื่อนำไปกำจัดหอยเชอรี่ซึ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาชิกประสบปัญหาหอยเชอรี่กัดกินต้นข้าวทำให้เกิดความเสียหายจำนวนมากและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจัดทำโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกันเพื่อพระราชทานกิ่งพันธุ์ไม้ผลพันธุ์ดีให้แก่ชุมชนที่เข้าร่วมโครงการนำไปปลูกบริเวณริมถนนและพื้นที่สาธารณะในหมู่บ้านเมื่อได้ผลผลิตนำไปแบ่งปันกันในชุมชนเพื่อเป็นแหล่งอาหาร นอกจากนี้ได้ทำระบบสารสนเทศการบริหารจัดการน้ำในสระพระราชทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในช่วงหน้าแล้งสำหรับใช้น้ำปลูกพืชหลังนา มูลนิธิชัยพัฒนาได้จัดทำการ์ตูนสื่อผสมออนไลน์นิทานจันกะผักตอนพริกปู่เมธเพื่อนำเสนอเรื่องราวของการคัดเลือกพันธุ์พืชเผยแพร่ให้แก่เด็กเยาวชนและราษฎรทั่วไปการนี้พระราชทานพระราชดำริให้ส่งเสริมการทอผ้าไหมย้อมสีธรรมชาติด้วยเปลือกไม้และพืชต่างๆอาทิมะเกลือว่าแก่นเขเพกาและครามปัจจุบันมีชุมชนในจังหวัดสุรินทร์เข้าร่วมจำนวนสี่กลุ่ม จากนั้นทอดพระเนตรการพัฒนาการทอเสื่อกกและการทำผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกของราษฎรตำบลหนองไผ่ตำบลระแงงอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ซึ่งดำเนินงานภายใต้โครงการพัดพัดของมูลนิธิชัยพัฒนาร่วมกับสาขาวิชาการออกแบบสิ่งทอคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังโดยใช้หลักการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างปราชญ์ท้องถิ่นอาจารย์และนักศึกษาช่วยกันพัฒนาการย้อมการพิมพ์การตกแต่งผิวหน้าการทอและการออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างมูลค่าของผลิตภัณฑ์ โอกาสนี้พระราชทานรางวัลแก่สมาชิกกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานที่ผ่านเกณฑ์ผลิตข้าวพระราชทานจำนวน สี่สิบห้า คน สำหรับพันธุ์ข้าวที่ไม่ผ่านเกณฑ์แต่เป็นข้าวที่มีคุณภาพผลิตด้วยความประณีตมีพระราชดำริให้มูลนิธิชัยพัฒนารับซื้อไว้แล้วมาสีบรรจุเป็นข้าวสารสำหรับบริโภคและจำหน่ายโดยใช้ชื่อว่าข้าวหอมมะลิจันกะผัก และพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้มีจิตศรัทธาเฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถเกี่ยวนวดข้าวเพื่อใช้ในกิจกรรมผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานของศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดสุรินทร์จากนั้นมีพระราชดำรัสแก่สมาชิกกลุ่มผู้ผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนจากจังหวัดสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดศรีสะเกษและคณะผู้ปฏิบัติงานเพื่อพระราชทานกำลังใจให้เกิดพลังความมานะตั้งใจใส่ใจในการผลิตพันธุ์ข้าวหอมมะลิ หนึ่งร้อยห้า พระราชทานให้เป็นพันธุ์ข้าวคุณภาพดีสำหรับช่วยเหลือราษฎรไทยที่ประสบภัยพิบัติต่อไป
สำหรับประเทศไทยเรื่องการเกษตรเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด อาจจะไปคนหลายคนอาจจะไปทำงานอื่นๆแต่จริงๆแล้วถ้าไม่มีคนที่ทำงานเกษตร บ้านเมืองของเราก็ น่าจะ ไปไม่ได้ไปไม่รอด เหมือนกับที่ต่างๆเขาก็ต้องหันกลับมา ส่งเสริม การเกษตรกันอย่าง มากในเรื่องข้าวนี่จะเห็น ได้ว่า ประเทศ รอบข้างเราที่ มี ข้าวเป็นอาหารหลักเหมือนกับเรานั้น เขาก็จะส่งเสริมให้ มีพันธุ์ข้าวที่ที่ดี มี เรื่องน้ำเรื่องดินให้ผลิต ได้ มาก เพียงพอและ ไม่ใช่ว่า มีจำนวนมาก เฉยๆแต่มีคุณภาพที่ดีขึ้นดีขึ้น เราก็อยู่อยู่นิ่งไม่ได้ก็ต้องทำให้ ให้ดี